วันนี้เราจะเลี้ยงไก่นะครับอายุสองเดือน เหยียบตีนไก่นะให้น้ำก่อน ไก่เป็นตัวไก่นั่นดิ มาครับ ให้น้ำ เอาคู่อาหารมาดิ เห็นบอกคุณคุณคุณผู้ตักตักเนี่ย โอ้ย ไอ้ดีหมุนพอดี เดี๋ยวให้หมุนพอดี แต่ใส่ไหม หมุนเลยไม่ขอลองนะ
ครับผม
โอ้ยอย่าทิ้งไปนะครับ เห็นมาได้เลยดิ ยายมันกินน้ำ ไม่ได้เด้อ อยู่ที่บ้าน เออเอาหกตัว นะครับเช้าหนึ่งรอบ โอเค เสร็จแล้วครับเช้า